ความจริงเปิดออกความสัมพันธ์แท้จริงสายสินกับเอ็ม
ลูกสาวของดาราตลกอย่างเอ็มบุษราคัมค่ะที่เจ้าตัวได้เผยคลิปค่ะสินแจ้งตะแคงหาพี่แจ้งยอดชายคือใคร สรุปนะสินเป็นอะไรกับพ่อหม่ำกันแน่ โดยสายสินวงคำเหลามาเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์กับหม่ำจกมกค่ะ หลังจากคราวที่แล้วโดนหม่ำแย่งพูดจนสับสนไปหมด สรุปแล้วจริงๆแล้วสายสินเป็นพี่เอ็มคือเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเอ็มค่ะ ซึ่งเอ็มต้องเรียกสายสินว่าพี่ โดยเอ็มแซวว่าแล้วหน้าน้าสินเอ็มเรียกพี่ได้ไหมก่อนจะบอกว่าพ่อให้เอ็มให้เกียรติน้าสินเลยเรียกว่าน้าสินแทน สายสินเผยติดตลกว่าตามความรู้สึกของน้าพ่อโง่นะพยายามบอกพ่อว่าเอ็มต้องเรียกพี่นะ แต่แกก็ไม่ฟังแกฟังคนที่ไหนพ่อเลอะเทอะ อีกอย่างเวลามีคนเชิญพี่ไปเล่นหนัง พ่อบอกว่ามาเล่นไม่ได้หรอกมันไม่ฮาไม่ฮาก็ได้เอาเงินไปไว้ก่อนสิน้องเอ็มน้าสินมาอยู่กับพ่อ26 ปี ส่วนแจ้งยอดชายมาอยู่ใกล้ๆกัน สายสินเล่าด้วยว่ามีช่วงหนึ่งที่ตัวเองออกจากบ้านไปช่วงหนึ่ง สายสินเผยว่าอาแปวมีศักดิ์เป็นอาเหมือนกัน เอ็มบอกว่ามีคนคอมเมนต์มาว่าน้าสินกับอาแปวเป็นผัวเมียกันหรือเปล่า ซึ่งเอ็มก็บอกเลยว่าบ้าหรอผิดผีเขาเป็นอาหลานกัน ก่อนจะพาหาอาแปวออกมาเปิดตัวค่ะ โดยบอกคนที่เข้าใจผิดชัดๆว่าอาแปวมีศักดิ์เป็นอาของน้าสิน ส่วนแจ้งยอดชายที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี เผยที่ผ่านมาตัวเองเรียนถาปัตย์ที่ยโสธร แต่ตอนนี้มาปัดกวาดบ้านหม่ำ โดยรีทายทะเลาะกับพ่อแจ้งยอดชายไปแยกห่างๆกับทางแม่ของหม่ำจกมกอีกด้วย แจ้งเป็น FC หม่ำสุดท้ายได้มาอยู่กับหม่ำได้เข้าวงการ แถมตอนที่สายสินเจอวิกฤตชีวิตมีปัญหากับเมียขณะอยู่ที่ปักใต้ สายสินบอกว่าพูดเรื่องนี้แล้วเศร้าอีกแล้ว โทรหาแล้วแจ้งรับสายคนแรกสายสินเผยตอนนั้นแจ้งบอกให้กลับมาเลย ไปเล่าให้มดภรรยาหม่ำฟัง แม่มดก็บอกให้รีบขึ้นมาเลยเดี๋ยวจะจัดการให้มาถึงจุดหนักๆก็มีการจัดหนักสุราเพียวๆไอ้แจ้งสงสารซื้อ M100 มาผสมนาร้องไห้มาตลอดทางตอนมาเอ็มกล่าวว่าจำได้ตอนน้าสินกลับมาผอมเหี่ยวไม่มีชีวิตชีวาน้าสินบอกว่าเป็นซึมเศร้าคนอื่นอกหัก2 ปีลืมได้นะ3 ปีถึงจะลืมได้ดื่มสุราแล้วก็หลับตื่นมาดื่มสุราพยายามกินข้าวแต่กินไม่ลงสายสินเล่าไปน้ำตาจะไหลอีกที่มาของคำว่าคู่หูหมีพี่แจ้งที่รู้ใจน้าสินจริงๆสายสินบอกว่าใช่เลยช่วงซึมเศร้าถึงขนาดไปสักที่แขนหัวหนุมานเหมือนไอ้แจ้งเป็นศิษย์จกมกด้วยกันไม่ประทับใจยังไงตีดึงตีสองคนอื่นหลับหมดมีไอ้แจ้งนั่งปลอบใจนะเป็นอะไรไหมบางทีสว่างนะก็ไม่หลับนั่นเองค่ะ